เนี่ยดูนะคะ
มันจะออกไหมน่ะ
ดูนะ ดูนะว่าของใครเป็นยังไงเป็นผื่นไหม
ไอเวีย
อย่าไปพริบตานะ
ไอเวีย
อันนี้ซักครั้งที่สองแล้วนะเนี่ย
อ๋อดูพี่ก่อน
ใช่
ถ่ายรูปพี่ก่อน
ช่วยซักครั้งที่สองแล้ว
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ขาว
ถ่ายวิดีโอไปให้แม่
ขาว
อืม
ดูใช่ไหม
น่าใช้มากถ่ายไว้ให้แม่ดูอ่ะ
ให้แม่ดูนะ ถ่ายไปให้แม่ดู
อืม
บอกให้แม่มาซื้อนะ
ถ่ายวิดีโอให้
อืมใช่
แม่มาซื้อ
จำได้ไหมคะว่าของใคร
โอ้จำไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ
ขาว
ขาวไหมอ่ะ
อยากรู้แล้วรู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะอยากได้แล้วอ่ะ
น้องถ่ายวิดีโอไว้ให้แม่ดู
อยากได้
ขาวอย่างนี้น่าใช้
โอ้โห เดี๋ยวถามก่อนว่าซื้อท้องตลาดอ่ะ อย่างเงี้ยซองละเท่าไหร่คะ
10 บาท
10 บาท 10 บาทแล้วยังซักไม่ออกต้องใช้อะไรไฮเกอร์
พอ หัวจะไปละ10 บาทเหรอยาย
ไฮเกอร์ยา
อัน
ไฮเกอร์น้ำยา
ปรับผ้านุ่มใช่
นั้นท้องตลาด
ปรับผ้านุ่มโอ้รวมแล้วกี่บาทคะเนี่ย
มันซักไม่ออก
ดูแล้วก็แพงน่าดู
ซักทีนึง
แต่มันจะมี
40
ของอันนั้นน่ะ
ซักครั้งนึงอ่ะเท่าไหร่คะ
50 ประมาณ
เดี๋ยวเขาจะยกให้ดู
40 บาท 50 บาท
50 บาท
เอาไปให้แม่ดู
50 บาทต่อครั้งใช่ไหม
เออถ่ายไว้ก่อนถ่ายไว้ก่อน
ใช่
ถ่ายไว้ก่อนเอาไปให้แม่ดูจะได้ซื้อตามเนาะ
เออ เออ
แล้วอันนี้
อย่าให้ อย่าให้ชุดนักเรียนหนูสะอาด
ขนาดเป็นยักษ์ใหญ่ก็ยังซักไม่
เออ
ขาวโจ๊ะเลย
ออกเนาะ
เออ
อันนี้
แบบซื้อ
เออเออ
มันราคา
ใหม่
เออ
ตั้ง500กว่าแล้ว
เออ
มันก็ยังซักไม่ออก
เอาแล้วมันก็ดำเลยเนี่ย
เออ
โอ้ดำแล้วไม่น่าใช้
เออเดี๋ยว
ดำก็ไม่น่าใช้
อันนู้นอ่ะ
มันไม่น่าใช้
อันนั้นอ่ะ
อันนี้ของเราซักออกใช่ไหม
อันนั้นซักผ้าขาว
อันไหนซักผ้าดำ
ซักแล้วมันยังปรับสภาพน้ำได้อีกด้วยนะ
อันไหนที่ซักผ้าสีอ่ะ
อันนี้ ได้จริง
ก็อันนั้นแน่อันสีขาวอ่ะ
อันนี้น้ำมันดำ
ผ้าสี
อันนี้มันดำอันนี้มัน
น้ำมันสกปรกใช่ไหม
ใช่ใช่
สกปรกมัน
คะ
เหม็น
ใช้ไม่
แล้ว
ด้วย
ได้ซักไม่ออก
น้ำเหม็นน้ำอะไรเราก็
ซักไม่เอา
เออเออ
เอาไปปรับสภาพได้
อืม
อะไรหรอเขาเอาไปเทอะไรหรอ
นี่ใส่ไปสีดำเนี่ย
เทใส่น้ำดำน้ำดำมันก็จะใส
แต่ดำก็
เออนะน้ำดำมันก็จะใสนะ
อันนี้น้ำแบบว่าถ้าเกิดว่า
เออ
หนูถ่ายไปให้แม่ดูก่อน
น้ำเหม็นน้ำเน่าอะไรเราเอาไปเทได้น้ำจะไม่เหม็นค่ะ
อืม
ถ่ายไปให้แม่ดูก่อน
อืม อย่าบังอย่าบังจะถ่ายวิดีโอ
แล้ว
1 กิโล
อืม
อ๋อ
อันเนี้ยมัน1
อืม
กิโล
เออ
อันเนี้
ราคา
เนี่ยอันนี้จากเมืองนอก
ย 1 กิโล 1 กิโล
ผงซักฟอกเมืองนอกมันซักไม่ขาว
600
600
600 กว่า
อันเนี้
มัน
บาท
ยกล่องละ
จะไม่
1 กิโล
600 บาทเออ
ราคาสมาชิก
อ๋อโคตรเพน
ในราคาสมาชิก 500 กว่า
อืม
540
บาท แล้วมันก็ยังซักไม่ออกแล้วของเราก็1
แล้ว
นี่อันเนี้ยซักผ้าขาว
กิโลเท่ากัน
เหรอ
แล้วซักออกดีอย่าง
ใช่
เขาซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
เงี้ยเราจะให้กล่องละเท่าไหร่
นี่ไง
1 กิโลเหมือนกัน
ห้าร้อย
นี่อันนี้
500
อันนี้
500
500 400
ไม่ถึง 100กว่าบาท
500 400
100 กว่าบาทเหรอ
โอ้ถ้า
อืม
500
ให้ดูก่อนราคาแบบนี้
โอ้ยราคา
ให้ดูก่อน
ขาย 500 มันไม่แพงนะเนี่ยน่าใช้อ่ะ
มันแพง อ๋อ
ยายแม่มาซื้อตามอ่ะ
อืม
โอ้ยอย่างนี้ซื้อไปเป็นลังเลยเนี่ย
อย่างนี้รับสองหนึ่งหรือสองลังดีคะเนี่ย
เอาสองลังเลย
เอา <laughs> เอาสองลังเลยไหม
ขาว
อ๋อ
สองลังขาวอย่างเงี้ย
ข่าวอย่างนี้เอาสองลังเลยเนาะ
เออใช่ต้องซื้อบ่อย
เจ๊นงซื้อบ่อย
อย่างพี่อย่างไรก็ซื้อใช้คนเดียว
ใครก็ไม่รู้ว่าเออซื้อใช้คนเดียวอ่ะ
คนเดียวไม่บอก
เออ
อืม
จะได้ จบแล้ว
จบแล้วนะ
อ่า
จบแล้ว สุดยอด